อะไรกันเนี่ย นี่เราต้องไปเอาของนะ ต้องไปเอาของนะ นี่ไปแล้วไปแล้วไปเอา NTT 2น่ายิ้มง่ายมาก โอเคแล้วก็ไปเอาคนต้นล้ม โอเคเราจะเอาส่วน เล็ก NTT 2เหรอ นิติบุคคลที่2ต้องไปเอาหน้ายิ้มก่อน ว่าถ้าเอามันแบบ เอากอดดี้เลยไม่ได้อะเอาเขาไปกินแล้วเหรอ เอ้ยได้แล้ว โอเค ไปเลย
มีทุนยากจน
เขาติดกำแพง
ที่บอกว่าเพิ่งรู้เพราะว่าลูกไม่เคยได้เลย ทั้งที่ลูกเนี่ยมีชื่อว่าต้องได้ทุนยากจน
เขากำลังมาแล้ว แมว เฮ้ยนี่ไง NTT 2อยู่ไหน
โรงเรียนเนี่ยเอาเงินจำนวนนี้ไปถัว
โหล
แล้วไปซื้ออุปกรณ์การเรียนชุดกีฬาแจกให้กับเด็กทั้งโรงเรียน
โห ย้อนไกลนะเนี่ย ตื่นไกลมากเลย
พ่อแม่เขาก็เลยถามบอกว่าเอ้ามันเป็นสิทธิ์ของลูกฉันไม่ใช่เหรอ
แล้วเฮ้ยมันมาแล้วกำลังมาแล้วลิงก์อยู่ตอนนี้
แล้วมันไม่ใช่ลูกฉันคนเดียวเด็ก โดนหรือเปล่า
เราก็ไปเอา
นี่คือภาพเหตุการณ์นะฮะ
NTT 2
ของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
เราต้องจุ๊บด้วย
ร่วมกัน
ไปแล้วเราไปทางนี้เลย
เพื่อสอบถามถึงรายละเอียด
มาแล้วมันมาแล้วต้องรีบ
การศึกษาโดยเฉพาะทุนในโครงการปัจจัยพื้นฐาน
เพราะพวกมันฉลาดมาก
สำหรับนักเรียนที่ยากจน
ง่ายแต่ฉลาด
ที่นักเรียนเนี่ยจะต้องได้เงินคนละ500
คืออะไร
บาท
แมว easy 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 อยู่ไหน
ปรากฏว่ามีนักเรียนได้รับ เงินทุนนี้ 114
ย้อน เอ้ย มันมา มันมา เอ้ย มันมา
คน นี่ฮะ
มา
เที่ยงเลย
มาแต่เราวิ่งทัน วิ่งทัน
เมื่อ
วิ่งทันได้ นี่ ไปทางนี้เลย
มีชื่อ
โอ้ย มันตามใกล้มากเลย เออ นี่ไงข้างหลัง
นี้
มาแล้ว โอ้
คุณเรื่อง
เฮ้ยทางตันเยอะมาก
ลูกก็ได้
ทางตันเยอะมาก
ที่ผ่านมา
เฮ้ยจะงงวะเนี่ย เราต้องไปทางนี้นี่
ซื้อชุด
ไปเร็ว เอา reset monster
คือ
reset อีกแล้ว
รัฐบาล
อะไรเนี่ย
สนุนโรงเรียนอยู่แล้วก็เลย
ไหนอะ ไปไหนอะเอา
ผอ.เนี่ยช่วยชี้แจง
ตัวนี้โผล่มาทำไมอะ
ตอนแรกผอ.ชี้แจงแบบนี้นะบอกว่าผอ.เพิ่งมารับตำแหน่ง
โผล่มาก็เอาได้ปะนี่โผล่มาก็เอาไปสิ เนี่ยไปแล้วไปแล้วไปเอาหน้ายิ้ม
ผอ.คนเก่า
รีบไปเอารีบ
ก็มีการบริหารจัดการ
รีบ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 วิ่งเลย
โครงการดังกล่าวไว้
รีบวิ่งอย่างหนักเลย
แบบหัว
เฮ้ยมันมีเงาอยู่แถวนี้ด้วย
หนังสืออุปกรณ์การเรียนค่าเสื้อผ้าค่าพาหนะ
เฮ้ยเงาโปเงาแบบโป หน้ายิ้มปากลาง
ก็แค่มาสานต่อ
กอดดี้เหรอตาแบบกอดดี้เลย
คือพูดง่ายๆว่า มีการกันเงินไว้จำนวนหนึ่ง
เฮ้ยปานกลางหมดแล้ว
เพื่อไปสานจ่ายเอาไปซื้อของต่างๆเหล่านี้
เฮ้ย NTT 2
ทั้งโรงเรียนเลย ปรากฏ
NTT 2
ผู้ปกครองฟังคำชี้แจงเบื้องต้นก็
NTT 2อันนี้ 2 โอเค
เพราะเงินทุนในโครงการต่างๆเนี่ย
แมวแล้วก็ไป
นักเรียนที่มีรายชื่อควรจะได้รับเป็นเงินทุนวิชา
เลย เฮ้ยมันมายังอะ
น่าโรงเรียนจะเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ในเรื่องอื่นๆโรงเรียนต้องแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบถูกไหมแล้วผู้ปกครอง
มายังอะ เอ้ยแล้วหน้ามายังอะ เฮ้ยติด
ต้องเป็นคนเซ็นอนุมัติ
หน้ายิ้มเหรอ
โรงเรียนถึงจะมาใช้เงินทุนการศึกษา
โอเคแล้วก็กลับ โอ้ย 3มันแล้ว
เงินทุนยากจนของนักเรียนได้
อย่าให้มันเจอนะ
แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยผอ.โรงเรียนเอาเงินเนี่ย
โอ้ย น่ายิงแม่มากแล้วโอ้ยมันอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่ ว่าแล้วโอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายเฮ้ยเฮ้ยหน้ามาไวมากนะเนี่ยโดดโดดโดด เฮ้ยตรงนี้โอ้ยตรงนี้มาไว มาไว ต้องรีบหนีเฮ้ยปานกลางแซงปานกลางแซงแล้ว ไอ้ปานกลางไอ้ปานกลางเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บลบจุ๊บลบนี่ไงจุ๊บโอ้โหจุ๊บแรง สมศรี สมเหตุสมผลมีมาไม่ได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยเงามันเงาโป เงาโตโปย extreme extreme ก็มา
เอาเงินไปใช้ในส่วนอื่นมันก็ไม่ถูกแล้วไหมอ่ะ
extreme ก็มา
ผู้ปกครอง
เนี่ยหน้างิ้มอยู่นี่หน้าแง้ม หน้าแง้มเนี่ยเอามา ไม้หมดเลย หน้าแง้มก็มาไปแล้ว เนี่ยต้อง
เอาเงินเด็กนะเพราะว่าทุกอย่าง
รีบไปแล้ว
เลือกวิธี
เฮ้ยหน้ามาแล้วเหรอเอ้าหน้าโดดเป็นติด อ่ะ เฮ้ยมันดับแล้ว มันดับแล้วเอ้ยมันปลดล็อกมันปลดล็อก ปลดล็อกเหรอหน้าปานกลางโอเคแล้วเราโอ้ย เร็วจังเลยอะ ไม่เร็วมากเลย หน้าเลยเฮ้ยหน้า ปานกลางเหรอเฮ้ยหน้ามันมีคนเอาไป ก็เลยใช่ปะ อ๋อนี่มันอยู่โหมดง่ายแล้วไอ้พวกนี้อ่ะ พวกนี้ เฮ้ยอันนี้เอ้ามีคนเอาไปอ่ะมีคนเอาไปเฮ้ยเขาไม่วิ่งอ่ะก็ดีแล้วดิ เฮ้ยมันมีคนเฮ้ย extreme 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 เฮ้ยเงาอยู่นี่ จะชิมเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว เนี่ยเจ้าสวย ตายรีบตาม เฮ้ยมันไปละไปตามมันตามมันไปวิ่งตามมันเฮ้ยค่อยๆตามค่อยๆตาม ค่อยๆตาม ค่อยๆตาม ค่อยๆตามค่อยๆตามอันนี้ค่อยๆตามเดี๋ยวเขาก็เห็นเอง ค่อยๆตามอันนี้ค่อยๆตาม เฮ้ยเราวิ่งแซงได้นะเนี่ยค่อยๆตามนี้เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับมันดิจะเอาเลยเนี่ย เฮ้ยวิ่งตามมันวิ่งตามมาสิฉันจะขโมยของแกแล้วนะ มันฉันก็ฆ่า เฮ้ยเราควรช่วยเขาดีไหมอะนี่ไงเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยวิ่งตามมันได้วิ่งตามมาได้ เราอยู่ไหนอะเราอยู่ไหนเราอยู่ไหนนี่ไง ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยตามมาเฮ้ยเราไม่รู้เลยเฮ้ยเฮ้ยจะเห็นไหมอะเอ้ยนี่ไงตามตามติดตามติดเนี่ยตามติด ตามติดเอ้ยอยู่ไหนอะไป ไปนู่นแล้วอะ เราหาเราเก็บเองได้ปะ หาเราเก็บเอง หรือหาเขาจะเก็บแน่ฮาร์ดเขาเดินไปนู่นแล้ว เอ้ยบอสบอสบอสไม่เอาบอสไม่เอาบอสเราต้องเก็บแต้มไม่เยอะมันจะวิ่งเร็วให้เอง หรือว่าเราต้องถืออาหารเยอะๆหรือมันจะวิ่งเร็วให้เอง อ๋อเราต้องเอายาก ง่ายๆไปก่อนแล้วก็พอเริ่มอันนี้เนี่ยเจ้านายสุดแหมเนี่ยเขายังไม่เก็บ เนี่ยไปเนี่ยโดดสิเอาโดดไม่ได้อะ โดดโดดโดด โขนขา กระเด็นแล้วกระเด็นแล้วไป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 จับมันไปจับมัน เนี่ยเราช่วยเขาได้เราช่วยเขาได้เราจะพาเอาของมันไปแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยตามมันตามมันเขาเห็นเอง มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก ไอไปล่อมันดีกว่าตามมันไปแล้วมันไปล่อมันไปนี่ไปไหนเนี่ยไปนี่ไปนี่ไปอยู่นี่ นี่เอ้ยเจ้านายเจ้านายเจ้านายสุดยอดเลยเฮ้ยนี่ไงเจ้านาย เฮ้ย เจ้านายนี่เหรอเฮ้ยมันตามเจ้านายไปปะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเก็บเจ้านายอ่ะ เฮ้ยนี่ไง ตาม แต่เฮ้ยมันมีคนเก็บเจ้านาย เฮ้ย นี่ไง แล้วเขาจะเดินไปไหนนี่ไงแต่เขามานี่เขามานี่มาเข้ามานี่ เขาเข้ามานี่ เราวิ่งเราช่วยเขาเราช่วยเขาเรา ค่อยๆช่วยเขา แล้วเดี๋ยวเราก็รู้เองว่า แล้วเพื่อนเขาเอาไปเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูดิ ไม่มีชื่อไหนอ่ะเขาไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาไปไหนแล้วอ่ะเอาเงียบแล้ว
มันก็หลายตังค์
อยู่ไหนอ่ะ
ฝาก
อยู่ไหน
ศึกษานะช่วย
เนี่ยชินเป็นไปไม่ได้ เอ้ย เฮ้ยนี่ไงคนนี้ที่เอาของง่ายกับง่ายมากไป คนนี้เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวขวางมันให้เดี๋ยวขวางมันให้เดี๋ยวหลอกล่อมันโอ้ยคนนี้ไงเก็บ เจ้านายคนนี้เก็บเจ้านาย คนนี้เก็บเจ้านาย เนี่ยล่อลวง นี่เอาไป เฮ้ยเจ้านายเจ้านายมาแรงมาก เจ้านาย มีเจ้านายเจ้านายมาเร็วมาก เนี่ยแล้วก็ขโมยของมันอะ หน้ายิ้ม ก็รีบหนีอะ หน้ามันกินแรงมากเลยนะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วชื่อดับแล้วชื่อดับ คนต้นล้ำ คนต้มแล้วคืออะไร คนเขาโดนต้มแล้วเหรอ เขาโดนต้มอ่ะมัน hard อ่ะต้องรอมาแล้วเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วกำลังมาไอ้อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยวนก่อนวนก่อนวนก่อนเขามาแรงมากเมื่อกี้ วนวนวนแล้วก็มาทางนี้ มาแรงมากเลยเมื่อกี้เอ้ยคนนี้โดน คนนี้โดน hard กินโดน hard กินคนต้มแล้ว โดนต้มเลย เฮ้ยไม่เอาเงาไม่เอาโป๊ไม่เอาตัวโป๊เอาตัวโป๊ชิงเป็นไปไม่ได้อะไม่เอา ว่าโป๊เฮ้ยมันมาใกล้มากเฮ้ยใครอะอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยไปเอาโป๊ไปเอาโป๊ไปเอาโป๊ ไอ้โป๊อยู่ไหนอะโป๊อยู่นี่โป๊ตรงนี้โป๊ เฮ้ยไปแล้ว โบโปโตโป โตโป Extreme Extreme เราต้องรีบหนีนะ เนี่ยรีบหนีรีบหนีแล้วโปมันจะดับ โปมันจะดับไปเร็ว ไปเร็วไปเอาหนึ่งไปเอาปานกลางปานกลางตัวโปดับแล้ว เอ้ยมันมาแล้วพวกมันมาแล้วไปเอาหน้าไปเอาหน้าไปเอาหน้าเลยไหมหน้าอยู่นี่หน้าปะ ใช่หน้าปะไหนหน้าปานกลางหน้าไปอยู่กับเจ้านายปะไอ้หน้าอยู่กับเจ้านาย โหดมาก มันมาทางอื่นปะเฮ้ยนี่ไง นี่ไงโอ้ยโดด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 ไอ้นี่ไงเฮ้ยนี่ไงโปอ้า เชี่ย โอ้แม่เซ็กนอน ตาย เอ้ยมัน reset ให้มันรอให้มัน reset ก่อนเอ้ยมันมีเฮ้ย เป็นตัวอะไรโดนอะ ไอ้เจ้านี่โดนเจ้านี่โดนเจ้านี่โดนเอ้ย ตัวนี้วิ่งแซงได้ปะ ลองวิ่งแซงดิ เฮ้ยวิ่งแซงวิ่งแซงลองวิ่งแซงเฮ้ยวิ่งแซงไม่ได้ตัว hard ตัวซัดหาวิ่งแซงไม่ได้แต่วิ่งแซงตัวนี้ได้ แล้วโปเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยมันไปนู่นแล้ว แล้วไปเอาหน้าก่อนไหมหน้าปานกลาง ไอ้หน้ามันอยู่ไหนโอ้ยนี่เจ้านายเลย โหดมากเลยเนี่ยอันเนี้ยเขาไปไหน เขาไปนู่นเอาหน้าก่อนดีกว่า เนี่ยหน้าอยู่แถวนี้ โอเคหน้าแอบอยู่ดูดิ ไอ้ยาทำไปแล้ว อย่า อย่าทำเจ้านายเจ้านายนี่เต็มเลย เนี่ยไปเอาอันเดียวมาเนี่ยแค่เอาอันเดียวมา เฮ้ย ไอ้ปานกลางมันดับอย่างมันยังไม่ดับ ได้ดับแล้วดับแล้วกำลังมาแสดงว่ากำลังมา NTT 2เฮ้ย NTT 2เฮ้ยนี่ไง เขากำลังมาไปแล้ว เฮ้ยมายังมายังดูดิ เราวิ่งกลับ นี่ไง วุ้ยมาแล้วว้ายไปแล้วไม่รอใครแล้วไม่รอใครแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วนี่ไงวิ่งวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งวนวิ่งวนเนี่ยวิ่งวนนานนานมาก นี่น่าเอ้ยถือไว้มันนานนานเลยเดี๋ยวมันจะวิ่งเร็วให้เอง เดี๋ยวเอ้ยเราวิ่งเร็วกว่าเขาได้แล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหมันกลับมามันกลับมา กลับมากลับมากลับมามันกลับมาเอา reset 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 แล้ว reset แล้วไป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 ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ใช่ไหม เฮ้ย XG นี่ไงนี่ไงโผล่แล้วโผล่แล้ว NT 2โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว แล้วหน้ายิ้ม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  หน้ายิ้มอยู่ไหน NT 2ใครเอาไปใครเอาไปของฉัน เดี๋ยวของฉัน ไปทางนี้ก่อน เผื่อเจอเผื่อเจอไปเอาหน้าไปเอาหน้า เฮ้ยไม่เจอเลยอ่ะหน้ายิ้มอ่ะ น้ำแมวปานกลางก่อนแมวปานกลางแมวหน้า เอาหน้าแล้วก็หลอด ก็หลอด โอเค หน้ามันอยู่ไหนอะเอ้ย เฮ้ยแมวหน้ายิ้มก่อนดีกว่าหน้ายิ้ม บางคนอะใช้เดินโอเคใช้เดิน โอเคมันเป็นมันเขาบอกว่าพูดอะไรนะ เฮ้ยมันมีคนเอาอันนั้นแบบ เนี่ย หน้าจะแมว ผู้หญิงงูเหรอ Extreme โอ้ยชิน คนนี้โดนกินไปแล้วโอ๊ยเล่นต่อสิหรือมันมา นั่นไง แล้ว hard อ่ะมันก็คือ hard อะไรนะ โอ้ยมันมีคนเอาคนนี้ไปผู้หญิง extreme เหรอเฮ้ยคนนี้ extreme เลย เนี่ยป้าปานกลางเนี่ยไม่มาเลยหน้าปานกลาง แล้วกลัวมันมาเนี่ย เห็นปะ นี่ปะเฮ้ยคนนี้ ปะ ตามเขาไปเฮ้ยคนนี้มันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า ด้วยกันเลย โอ้โหไม่น่าอะไรเลย เราเอ้ยใครอะคนนี้ไปละ L A N T T เอ้ยเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะวิ่งมากินอ่ะเดี๋ยว เชื่อดิ เนี่ยแล้วดูคนง่ายคนมักง่าย คนมักง่าย N T T สอง อะไรปะเฮ้ยสองอันเลย เฮ้ยมันจะวิ่งมาเลยปะเฮ้ยไม่วิ่งมาเลยโอ๊ยมันบั๊กมันบั๊กเฮ้ยมันบั๊กเฮ้ยดีแล้วมันบั๊ก ดีแล้วมันบั๊ก เฮ้ยมันบั๊กกันอะ มันจะไม่มาเหรอมันจะไม่มาดิ มันก็จะไม่มาถ้ามันบั๊กอะ เราวิ่งไปหาหน้าไหมวิ่งไปหาหน้าแล้วก็รีบวิ่งกลับ มาเลย แน่แล้วมันจะซิ่งมาเดี๋ยวคอยดู นี่เราไปทางนี้เราไปทางนี้มันไปทางนี้ เราไปทางนี้แล้วไปดูว่าหน้ามันอยู่ไหน หน้าปานกลางเอ้ยมีคนเอาหน้าเหรอ เอ้ยมันมีเอ้ยมีคนเอาหน้ามีคนเอาหน้า มีคนเอาหน้าวิ่งหนีกับเขาไปวิ่งหนีกับเขา เราไปดูว่ามันมีตรงไหนอีก มันมีอันที่ไม่บอกชื่อไหมเอ้ย hard มันอยู่ไหม hard มันอยู่ hard มันอยู่นู่นไม่ หน้ามันบอกอยู่หน้ามันบอกหน้ามันหลอกแน่มาแล้ว ไอ้แล้วลองวิ่งแซง เฮ้ยพวกนี้มาแล้วโอ้พวกนี้เอาแต่ ทำไมมัน bug อ่ะเฮ้ยเขามาเฮ้ยเขามาเร็วมากเลยเดี๋ยวนะทีเนี้ยคราวนี้เขามาเร็วมาก เอ้ยแล้วบอสตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไม่มาอีกตัวหนึ่งมันหลอกลวงปะ เฮ้ยไปทางเดิมก่อน โอ้ย ก็คือวิ่งเร็วมากเลย แล้วสักพักอ่ะมันโผล่มาบอสเกิดแล้วเฮ้ยบอสไปทางนี้ก่อนกลับไปทางนี้ เอ้ยแล้วตัวนั้นมันไม่มาเฮ้ย เฮ้ยแน่โอ้ยแน่ไงมาแล้วมาแล้วสองตัว ตัวนั้นเข้าตัวนี้กัน เขาต้นล้มคนต้มแล้ว เฮ้ยเอ้ยฮาร์ปไม่เอาดิไม่เอาหน้าก่อน เอาหน้าพวกนั้นมาแล้วโอเคไปเอาหน้า เอาหน้า เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วต้องรีบหนี มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วตอนนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็
เฮ้ยเปียวหน้าเปียวหน้าก่อนเปียวหน้า
รวบรวมพยานหลักฐาน
เปียวหน้าวิ่งวิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้ หน้ามันบอกอยู่ตรงนู้นอะ เฮ้ยมันใกล้มาแล้วอะ เฮ้ยทางตันเปล่าอะไม่ใช่ ใช่เอ้ยทางตันเฮ้ยทางนี้ทางนี้ เฮ้ยงงมากเลยอะทางอะไรเนี่ย ผมกดงงมาก นี่ปานกลาง เฮ้ยมาเฮ้ยมาแล้วพวกนั้น
ติดตามตัวได้ไม่ยากนะฮะเพราะว่า
พวกนั้นมาแล้ว ก็รีบก็รีบเฮ้ยทางนี้ ทางนี้ยังไม่เคยมาเฮ้ยตรงนี้เคยมาแล้วนี่ เฮ้ย Extreme โดน Extreme โดนช็อต เฮ้ย Extreme โดนช็อต ก็เอาไอ้พวกมันอยู่พวกตอนมันอยู่ตรงนั้น แล้วก็รีบกลับก่อนแล้ว ตอนนี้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  ตอนนี้ยังไม่ทันอะไรเลยไปแล้ว X ผู้หญิงฮาร์ด ฮาร์ดอยู่นู่นเลยอ่ะ ก็รีบวิ่งรีบวิ่งก่อน เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางตันเปล่าอ่ะไม่ตันไม่ตันโอเคไม่ตัน มาไหมไม่มาเฮ้ยแล้วมันไปไหนกันหมดอ่ะ ฮาร์ดไม่เจอ เล้งไม่มี รอมัน reset นะ ตอนนี้ พวกมัน reset อยู่ปะ นี่ไงฮาร์ดคนต้มแล้ว คนต้มแล้ว เฮ้ยไปเฮ้ยลองไปเฮ้ยเลยเดี๋ยว มาแล้วเฮ้ยมาแล้วมันมากันแล้วมันมากันแล้วเฮ้ยเข้าทางนี้ โอ้ปานกลาง โหดมากอะไรเนี่ยเฮ้ยปานกลางปานกลางปานกลางต้องโดนล่ม เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย จุบจุบจุบเฮ้ยตัวนี้มาเร็วมากเลยเฮ้ยมันติดมันติดมันติดเฮ้ยดีแล้วดีแล้วมันติด เฮ้ยพันแต้มแล้วเราวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยเฮ้ยตัวนี้มันขยับเขยื้อนแบบเร็วมากเลย เฮ้ยเฮ้ย หน้าล่างอยู่ไหน ล่างอยู่ไหน เฮ้ยหน้ามันไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเอ้ยอุ้ยหน้าตามมา หน้าตามมาหน้าตาม เฮ้ยหน้าอุ้ยหน้าโดดหน้าโดดหน้าโดดเฮ้ยหน้าเฮ้ยหน้ามันจะแซงตัวนั้นได้ไหม เฮ้ยหน้าเฮ้ยลองกลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมเฮ้ยให้มัน reset ให้มัน reset ให้มัน reset โอเคพอมัน reset แล้วก็ตามมันเร็วมากแรงมากเจ้าตัวนี้ เราต้องไปลูกกรุงแล้วแหละ ลูกกรุงทาง เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงมันอยู่นู่น รีบตามรีบหนี เฮ้ยนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วเว้ยเราย้อนทางนี้ย้อนทางนี้แต่มันจะไม่มา ไม่ไป แล้ว เอ้ยอย่าให้มันเจอเฮ้ย มาเร็วมากตัวนี้ตัวนี้ แล้วตัวนี้เราต้องไปย้อนทางนี้ย้อนทางนี้ แล้วต้องเอ้ยไม่เอาเอาวนนี้แหละวนทางเฮ้ยมันติดหมดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้ว มันตามมาเร็วมาก เนี่ยโดดโดดเอ้ยโดดโดดโดดล่อได้โดดล่อได้ ชินเป็นไปไม่ได้ชินเป็นไปไม่ได้ ชินเป็นไปไม่ได้อุ้ยอุ้ยหน้ามาเร็วมากสุดยอดสุดยอดเร็วเลย แล้วเราต้องไปวนอีกทีปะ แล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยหน้ากดวิ่งกดวิ่ง เว้ยวิ่งอุ้ย คนอยู่ โดนกินซะก่อนเอ้าเดี๋ยวกอดดี้มาอยู่กับพวกนี้ด้วยเหรอ
ช่วงนี้
เอากอดดี้
ไม่ใหญ่นะมันจะไม่
เอากอดดี้มากินอาหารพวกมัน
ก็เลย
NTT 2เฮ้ยไม่มีคนเอาไปมีคนเอาไป ไอ้หน้าปานกลางเหรอ เฮ้ย NTT 2มันถูกงบถูกงบเฮ้ยเจ้านายเจ้านายคือหน้ายิ้ม เฮ้ยมีคนเอาหน้ายิ้มไปด้วยอะ
มันเริ่มมีกระดูก
ไม่ชื่อมันกระเด็นกระเด็นกระเด็นอะ ชื่อมันกระเด็นอะ ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไปแล้วนะ